<laughs> he's like, his paw is like getting ready. <laughs> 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 <Ow>! <laughs> โปราเป็นแน่นี้โอเคเขาอยากจะต้องกันกันมันเป็นโอลีอ่ะใช่โอเคโปราเล่นกันน้องดีดีลูกโปราบ๊ายบายโปรา ใบยบอเลี้ยงเหมือนกับสวนสนามเลยจอีกเหรแกงกับแกงกับ b a ้ y ดูดิเข like put his pawn ช่อคด Oh, they are so cute.